โอเคครับ สวัสดีครับผม อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ ห่างหายไปหลายวันเลยครับผม <laughs> ไม่รู้จะให้เพื่อนๆดูอะไร แต่ละวันนี้ เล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 ครับ มองหน้าเละเลาะเละเลาะกับเสียสุนอยู่นี่
ถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลัง เห็นแต่มาโคตรแต่งแล้วมาเลยนะ
สุน
<laughs>
<laughs>
ไม่กล้ามาครับ ไปแล้ว
รู้ว่าหัวหน้าใหญ่มาหนีเลยวะ
อยู่เลยครับไปเลย
อาเอลมือมีครับผม ลูกน้องมือหนึ่งของเสียสุน
งานให้ทำไม่ทำครับเลาะเลาะเละเละ วันโกนให้ตัดหญ้าสองคนในโรเบิร์ต
ครับ
เราไปบ้าน กลับมาดูหน้างานอีกทีเหมือนเดิม
เหมือนเดิม วันวันแกบ่นให้แต่ลูกน้องอย่างนี้แหละครับ
โอ้ กินข้าวเช้าเสร็จ เลาะเลาะแลมแลมเลาะเลาะแลมแลมไปกินข้าวเที่ยง พอมาดูผลงาน
เหมือนเดิม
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 เนี่ยพอ ประมาณ4 โมงกว่าๆกลับบ้านเฉย โอ้ตายเลย
ได้ค่าแรงคือเก่า
โอ้ยไม่จ่ายแล้วจ่าย200แค่นั้นแหละ
นี่ครับลูกน้องแต่ละคนนี่สุนแกจะอย่างนี้แหละ
หัวมากเลยครับปวดหัวกันลูกน้อง เราอุตส่าห์ว่าหางานให้ทำครับไม่มีงานทำ
นี่ไม่มีรถไม่มีงานวิ่งแกก็หางานให้ทำ
เราเจอบอก ไม่พากันทำเลยครับพากันอยู่เฉยเลย เมื่อวานผมต้องไปเก็บเองนี่ยังไม่เสร็จนะนี่ยัง
โอ้เป็นลงมือตัดเองวะ
ตัดเองเนี่ยพอดีเครื่องตัดหญ้าเสียก่อน โอ้ยอมเลย มาข้าวเช้าข้าวเที่ยง บ่ายหน่อยกลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
โอ้ยคนจ่ายค่าแรงก็จ่าย สั่งแล้วสั่งฝ่ายบัญชีแล้ว ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
งบประมาณท่านประยุทธ์หมดเกลี้ยงแล้ว
มาเก็บงานครับผม ถ้า พูดถึงลูกน้องที่ไรแกจะเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้เก็บงานครับนิดเดียว ทำงานเก่าไว้ยังไม่เสร็จ ก็อีกแค่ วิ่งแค่รถบริษัทครับ2 คันนี่ เทแค่ประมาณ20 เที่ยวมั้งเต็มละเก็บงานเก่าครับ พอดีเสร็จมาจากงานทางอื่นก็เลยแวะเก็บให้มันเสร็จเป็นเจ้าๆไป เมื่อเช้านี้รับหน้าที่จกโดยเสียสุนครับ นี่ช่วงบ่ายมาก็ต้องให้เสียคริสครับ ส่วน6 ล้อเป็นพี่ชายเสียคริสนะครับเป็นคนขับ ไอ้หนุ่ม ไฟแรงแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เยอะให้ไปขับหกล้อครับผม วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน เสียก๊อฟลูกชายเสียสุนครับผม วันนี้รับหน้าที่ขับหกล้อ ปกติเขาก็จะ ไม่ขับนะครับหกล้อเสียก๊อฟเนี่ย เขาไม่ค่อยขับหรอกหกล้อ จะช่วยพ่อขับ รถส้วมครับได้อยู่ นี่ไม่อาจจะไม่ค่อยชอบครับทางนี้ไม่ค่อยชอบแบบสายบู๊เท่าไหร่ แต่ ไปรถส้วมรถอะไรให้พ่อนี่สบายๆครับผม ใจสู้เหมือนกันครับ แต่เขาจะไม่ค่อยมาทำแบบนี้ครับเนี่ย งานดินเขาก็จะไม่ค่อยจะได้ทำเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็น แจกตัวบ้าง ซื้อข้าวส่งน้ำมัน ช่วยพ่อครับผม นี่หกล้อนี่ก็ ผมแทบไม่เคยเห็นขับเลยนะรถดำเนี่ย น่าจะเป็นวันนี้วันแรกด้วยซ้ำครับที่ผมเห็น ปกติจะไม่ขับเองครับ เพราะคนเราอาจจะชอบไม่เหมือนกันครับแต่ให้ทำอย่างอื่นนี่ได้หมดครับผมขับรถไถแจกตัวส่งน้ำมันส่งข้าวได้หมดครับผม <laughs> แต่เจ้านี้ เขาจะหัวดีไปทางการเรียนครับ เรียนครับ เสียก๊อฟนี่หัวดีไปทางการเรียนแต่นี่ หัวมึนมาทางการพูดยากครับบอกยากไอ้นี่มันบอกยากได้ไง มันมึนครับ <laughs> ไอ้เท่าแกคริสนี่มันมึนมันบอกยากเท่านี้ ให้เรียนกระโดดแต่กำแพงโรงเรียน โอ้โหโอ้โห ตีเข้าซ้ายเข้าขวา โอ้ไอ้คนใส่ ไอ้คนขุดอยู่ด้วยไอ้คนจกอยู่นี่ครับผม
ไปดูมันวางฟันเด้อ
เชื่อ
วางปุ๊บพูดไปเลย
เลือ
วางฟันกลัวจะ โดนดิน
ไม่ว่าแต่ลูกน้องครับลูกชงลูกชายนี่บนทีเดียวนี่เลอะเหมือนกัน
เมื่อไรอะเมื่อนอกหามือ
ตื่นเช้ามาบนแต่ละทีลูกชายวิ่งเอาเทปเอาชีวิตไม่รอด
วางโอ้ ลากเขาตัวเลยน่ะนะ
เมื่อกี้ตีเขาซ้ายตีเขาขวาแล้วครับเมื่อกี้ ไม่ได้ดังใจสักอย่างเลยสุด <laughs> แต่ที่จริงแล้วนี่
เดินออกวันก่อนเอารถจุ่ม ที่บ้านเด๋อ
อ๋อเห็นช็อตเด็ดอยู่
อะไรไทย
ไอเต๋าไม่ได้ถ่ายดอกผมโทรวิดีโอคอลไปพอดีพี่ต้ารถติดไม่โคจม เงิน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 
ทำเออเหล็กข้างหน้าเบี้ยวหมด ไปหมดเลย
เอาเหล็กข้างหน้าโดนอะไร
ไม่รู้มัน ไม่รู้อ่ะ อะไรเล็กเนี่ย
อ๋อเหล็กราวจับงอนิดหน่อย
เรามาเห็นรถเอาเละเลย
<laughs> โดนอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันก็เข้ามาดูไอ้นี่นะ
เขาลอกไว้จนเบอร์หมดแล้วนะแค่เราไปยืนตักใส่รถอย่างเดียวอ่ะ สามารถเอารถไปลงสระได้
จมเฉยเลยเกือบจม
เออ
แต่วันนั้นเห็นตูดถูที่ต้มเลยนะถึงดินเลย <laughs>
ลงไปในสระ
แต่มันยังมีความสามารถเอาขึ้นได้ถือว่ามันเก่งอยู่ ไม่นับหรือ เรือ แต่เจ้านี้ได้ทุกอย่างครับนี่ แมคโครรถส้วมหกล้อรถไถได้หมดเลย
เปลี่ยนใน ยางแค่ไม่กี่บาท
ซีเร่งแท็กวะ
ซีนเรเทคไม่กี่บาทดันไปเปลี่ยนสเตอร์
เปลี่ยนสปอกเปลี่ยนสปอกเก็ต นั่นแหละเนี่ยไอตัวสเตอร์มันเนี่ย <laughs> หมดไปกี่บาท
ไม่รู้ไม่ถาม
<laughs> ไม่รู้ไม่ถาม
เปลี่ยนทาง
โอ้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 
ที่มันไปร้านเลย
อันนี้เชคก๊อฟครับ ไอ้หนุ่ม ดีกรีรุนแรง <laughs> ชอบเรียนครับเจ้านี้
รู้ว่าเอาไอ้หางก็หางเนี่ยมาโลกเลยเนี่ย
เอาอีกแล้วครับผมเขาเททีก็ด่าครับผมเทหางก็เอาอีกแล้วครับ
อันนี้มือใหม่ครับเกียร์ก๊อฟ
<laughs> ไปบนหนึ่งแล้วครับผม <laughs> วันๆแกจะเป็นโรคประสาทนะสสุนนี่ งานช่วงนี้ก็ยังว่าครับนี่ มีน้อยมาก ไม่ค่อยมีแล้วครับงาน ทำนาทำไร่กันหมดแล้วครับหาที่ขุดยากแล้ว แล้วก็ พอหาที่ขุดยากแล้วก็ ลูกค้าก็มีแต่ถามหาแต่หน้าดินครับผม ลูกค้าถามหาแต่หน้าดินอย่างเดียวเลย แล้วผมจะไปหาที่ไหนให้ล่ะครับ <coughs> ลูกค้าถามหาแต่หน้าดินไอ้ช่วงเรามีดินลอกเยอะๆวิ่งได้200-300เที่ยวหมดไม่มีที่เทพอไม่มีดินมีหน้าดินไหม โอ้โหผมนี่ ปวดหัวเลย ช่วงนี้หาหน้าดินไม่มีแล้วครับ มีแต่ดินสระเลยพี่น้องเอ้ย แต่ละวันนี้ไม่รู้จะทำอะไรกันครับ มองหน้ามองตากันเลาะแหละเลาะแหละอยู่กับเท่าแก่ไงนี่แหละ ใจร้อนนะครับมีบีบแตรเรียก อันนี้โรเบิร์ตสายควันครับผม โรเบิร์ตสายควัน อันนี้บ่อนี้ดินดานล้วนๆครับผม โอ้ย ดินดานล้วนๆตัว แต่ดินดานนี้ก็ยังพอขุดได้ครับมาร์คที งานปากบ่อครับตรงนี้ ถือว่ายังแรงจัดครับผมเจาะดินดานสบายๆแต่นี้ดินดานนี้มันไม่ค่อยแข็งครับ แต่ถ้าเจอดินดานบางอันนี่โอ้โหแคทยังร้องครับผม ดินดานนี้มาร์คทีเรายังพอไปได้ครับมันจะมีบาง ดานที่แน่นมากแต่อันนี้ก็ยังร่วนๆพอเจาะได้ครับ ฝั่งโน้นจะเป็นสระเก่านะ เขียวๆอ่ะขี้ตมลึกมากประมาณเมื่อกี้หนึ่งครับ <coughs> เสียสุนแกจะบ่นอย่างนี้นะครับบ่นสะทรายเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือลูกน้องครับแม้แต่รถร่วมโดนหมด <laughs> โดนหมดครับผม เวลาแกบ่นก็ ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง เดี๋ยวแกก็เลิกบ่นนะครับแกขี้เกียจบ่นแกก็เลิกบ่น แกไม่กล้าบ่นตลอดตั้งแต่เช้าถึงค่ำหรอก <laughs> บ่นให้ผมหลายครั้งแล้วเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาครับคือเก้าพี่น้อง แกจะเป็นคนนี้แหละ เราต้องรู้ใจแกครับ คนคิดมากก็เก็บไปคิดครับผม <laughs> คิดมากก็ปวดหัวพี่น้องเอ้ย เอากำลังนินทาอยู่ดีๆยืนอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ มัดได้นี่ไปเจี๊ยเลยโยมมัดได้เลยบอก โอเคครับเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ผมก็ จบไว้กับเจ้าสอด2แล้วกันครับผม มาร์คทีตัวแรงของเสียซุนครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อ โอ้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเลย ไม่รู้จะถ่ายอะไรครับ วิ่งงานบ้าง ขนข้าวบ้าง ขนนู่น ใจเหมือนเลยวะ อ่ะ ยังไงก็ <coughs> ร่ำลากันไว้เพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ